สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONetv ทุกคนครับ ขณะนี้ครับทาง Microsoft ได้ปล่อยอัปเดต Windows 10 Mobile ให้กับบรรดาสมาร์ทโฟนทั้งหลายแล้วครับ ซึ่งสำหรับรายชื่อสมาร์ทโฟนทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราจะบอกกันณบัดนี้ lumia 1520 lumia 930 lumia 640 แล้วก็ 640 XL lumia 730 lumia 735 lumia 830 lumia 532 535 540 นะครับ lumia 635 1 GB 636 แล้วก็ 638 1 GB เช่นกัน lumia 430 กับ 435 แล้วก็ MCJ Madosma Q501 ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่สมาร์ทโฟนระดับกลางบางรุ่นก็ได้อัปเดตด้วยนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้รับอัปเดตกันทุกรุ่น โดยเฉพาะรุ่นที่มีแรมน้อยกว่า 512 เมกะไบต์ถือว่าหมดสิทธิ์ไปเลยในตัวนะฮะ โดยสำหรับการอัปเดตผู้ใช้งานต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Upgrade Advisor ก่อน เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของสมาร์ทโฟน ว่ามีความพร้อมสำหรับการอัปเดต Windows 10 Mobile แล้วหรือยัง ถ้าค้นหาไม่พบให้เปลี่ยน Store เป็น US นะฮะ ในขณะที่เหล่าบรรดาแท็บเล็ตที่ใช้ Windows RT เนี่ยยังไม่มีรายงานใดเกี่ยวกับการอัปเดต Windows 10 Mobile หวังว่าในอนาคตครับคงจะมีข่าวดีกันนะครับสำหรับฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย อันแรกก็คือ Interactive Notification ที่ให้ผู้ใช้งานสามารถตอบข้อความผ่าน Notification ได้เลย ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำงานคล้ายกับ Siri ใน iPhone และยังมี Universal Office และอื่นๆอีกมากมายครับ กด Subscribe SPECPHONetv ใน YouTube กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ